มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คิวพี นักแสดงหนุ่มเล่านาทีขี่เจ็ตสกีชนเรือหางยาว 18 สิงหาคมนะคะ เกิดเหตุระทึกกลางเจ้าพระยา หนุ่มนักแสดงซีรีส์ดัง ขี่เจ็ตสกีพุ่งชนเรือหางยาวผู้โดยสาร คุณลุงขับเรือจมน้ำหาย ล่าสุดนะคะ พบว่าทั้งคู่จมน้ำเสียชีวิตเป็นหญิงวัย 44 ปี ผู้โดยสารในเรือหางยาวและชายวัย 64 ปี คนขับเรือหางยาว ขณะที่คนขับเจ็ตสกีก็คือนายชินตนัยแซ่ลิ้มหรือว่า คิวพี นักแสดงซีรีส์วัยรักนักบิด มากับผู้โดยสาร 2 คน 1 ลำมา 3 คนก็คือแฟนสาว แล้วก็แม่ของแฟน โดยนายชินตนัยแซ่ลิ้มหรือว่า คิวพี นักแสดงซึ่งเป็นคนขับเรือเจ็ตสกีนะคะ ลำที่พุ่งชนเรือหางยาวกล่าวว่าตนเองขับเจ็ตสกีมากับแฟนสาวแล้วก็แม่แฟน มาในลำเดียวกัน 3 คน โดยออกเดินทางมาจากย่านพระราม 2 เพื่อพากันมาทานข้าวที่ย่านพระประแดงโดยมากันทั้งหมด 5 ลำ นายชินนัยเองกล่าวว่าหลังจากที่ทานข้าวเสร็จตนแล้วก็เพื่อนอีกลำพากันขับเจ็ตสกีกลับบ้าน จนมาถึงที่เกิดเหตุขณะนั้นค่อนข้างที่จะมืดและไม่เห็นเรือคู่กรณีที่ขับข้ามฟากมาจากอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อนตนอีกลำมาถึงก็หักหลบทัน ส่วนตนเองหลบไม่ทันจึงพุ่งชน เนื่องจากจังหวะที่เห็นคือระยะเมตรสุดท้ายจริงๆ ประกอบกับเรือคู่กรณีไม่มีไฟหรือว่าสัญญาณไฟ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเหตุ มันกระชั้นชิดจริงๆ ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่อยากจะคาดคิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ ด้านนายมงคลสวัสดิ์ ว่นกระโทกอายุ 48 ปี ซึ่งเป็นสามีของหญิงที่โดยสารที่จมน้ำสูญหายกล่าวว่าตนและภรรยากำลังจะนั่งเรือข้ามฟาก ซึ่งเป็นเรือประมงหางยาวขนาดเล็ก โดยมีลุงที่รู้จักกันเป็นคนขับพาข้ามฟากไป เพื่อที่จะข้ามฟากจากฝั่งบางกระเจ้านอกไปยังฝั่งพระราม 3 เพื่อไปทำธุระ ระหว่างที่เรือกำลังขับข้ามฟากอยู่นั้น ปรากฏว่ามีเรือเจ็ตสกีคู่กรณีขับมาพุ่งชนทำให้คนขับเรือและก็ภรรยาของตนกระเด็นตกลง ส่วนตนรอดชีวิตอย่างหวุดหวิด ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ